ทรัพย์ถึงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็งค่ะ รวมถึงคณะครูโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็งด้วยนะคะ แต่ก่อนที่ทุกท่านนะคะจะได้รับชมการแสดงค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะได้ ร่วมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ จะได้รับชมนะคะ การแสดงสุดพิเศษนะคะจาก ชมรมนาฏศิลป์นะคะ ของโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็งกันค่ะ ร่วมกับนะคะรวม นาฏศิลป์บ้านครูเก่งด้วยนะคะ ก็ถือว่า วันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริง ๆนะคะ ในส่วนของการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโขนนะคะ รวมถึงการรำสี่ภาคนะคะ วันนี้ได้ข่าวว่ามีการรำสี่ภาคด้วยนะคะ การแสดงรำกลองยาวนะคะ และก็นาฏศิลป์ไทยนะคะ อีกหลากหลายรายการเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนของเรานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนเนาะเดี๋ยวหลังจากแสดงแล้วเดี๋ยว เกรงว่าจะไม่มีแรงมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคณะคุณครู ขออนุญาตนะคะ
จบเพลงปุ๊บแวะหาพี่ข้างล่างอย่างน้อยแวะไปด้วยว่าเพลงจบหรือยัง และขึ้นเพลงใหม่หรือยังนะครับ อย่างไรก็ตามสุดท้ายนะเราบอกท่านนี้ใช่ไหมบอกด้วยเพลงจบไปหรือยังจบแล้วแล้วขึ้นใหม่ยังอยู่ยังอยู่นะนะครับงั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนได้ติดตามนะครับ